สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ เปิดไพ่ทำนายดวงจะเป็นคลิปของชาวราศีมังกรนะครับในครึ่งเดือนหลังนี้นะครับเพื่อนๆนะ ครึ่งเดือนหลังนี้ของชาวราศีมังกรหรือท่านใดที่เกิดเดือนมกราคมก็สามารถรับชมรับฟังคำทำนายนี้ได้นะครับพอดีนั่งอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับก็จะมีสระน้ำมีบ่อปลาแล้วก็จะมีสะพานเล็กๆเดินข้ามไปข้างหน้า มันก็จะมีกบอยู่2ตัวแล้วก็จะเลี้ยงปลาเงินปลาทองปลาคาร์ฟอะไรก็มีน้ำตกเล็กๆตรงนี้ก็จะมีเสียงนกเสียงอะไรก็บินมาอาจจะได้ยินเสียงเป็นแบบเรียกว่าเป็นธรรมชาติเลยนะครับทีนี้ มาตั้งจิตอธิษฐานกันนะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีมังกรนะหรือจะเกิด เดือนมกราคมก็ได้ผมจะเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาของท่านครึ่งเดือนหลังนี้ ตั้งแต่วันที่16พฤษภาจนถึงวันที่31พฤษภาเรามาดูกันว่าเปิดไพ่ทำนายดวงเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นในดวงชะตาบ้างนะครับ ดูนะ ผมจะเป็นคนเสี่ยงทายพยากรณ์นะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะใช้ไพ่ยิปซีนะครับในการทำนายดวงชะตาเสี่ยงทายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรหรือเดือนมกราครึ่งเดือนหลัง6ใบนะจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างมาลุ้นกันดูนะครับลุ้นกันดูว่า เปิดไพ่ทำนายดวงจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง4ใบ 5ดูกันนะครับ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับเพื่อนๆนะเพราะเป็นคำพยากรณ์เป็นคำทำนายนะเราก็จะใช้ไพ่เนี่ยทำนายดูเราก็มาลุ้นดูเหมือน ลุ้นกันดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมแต่บางทีอาจจะเกิดก็ได้แต่ก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นละกันนะครับชาวราศีมังกรนะครับ ไพ่6ใบนี้นะ ใบที่1ของท่านได้อะไร4ไม้เท้า ความสุขความสำเร็จตำแหน่ง4ไม้เท้าอยู่ตำแหน่งเบื้องบนเบื้องบนบอกว่าตำแหน่งของชาวราศีมังกรนะครับครึ่งเดือนหลังนี้ความสุขความสำเร็จเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองเลยนะนี่ก็คือเป็นตำแหน่งของ ราชาราชินีอยู่ในคฤหาสน์ทองคำมีช่อมะกอกนี่คือความสุขความสำเร็จการเฉลิมฉลองนะครับสิ่งที่เราคาดหวังไว้เรื่องต่างๆท่านจะมีความสุขความสำเร็จนะครับความสุขความสำเร็จนะ เด่นเป็นความสุขความสำเร็จหวังเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับก็มีเกณฑ์มีความสุขมีความสำเร็จสมปรารถนาเลยนะครับตำแหน่งข้างบนผมจะตีความหมายว่าเบื้องบนบอกว่าคุณจะมีความสุขความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนะครับชาวราศีมังกรนะครับ ความสุขความสำเร็จความสุขในครอบครัวหรือว่า ตำแหน่งบ้านครอบครัวที่อบอุ่นบ้านมีความสุขบ้านให้โชคตำแหน่งเลขที่บ้านก็ได้นะครับชาวราศีมังกรนะเบื้องบนบอกว่าเสียงทายออกมาตำแหน่งข้างบนผมก็จะใช้คำว่าเบื้องบนนะครับ เรามาดูว่า บริวารซ้ายขวาคืออะไร สองเหรียญการเงินขึงตึง ครึ่งเดือนหลังชาวมังกรมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินหรือเงินค่อนข้างที่จะล่อยหลอลงแล้วนะครับแต่ก็ยังหมุนหน้าหมุนหลังดึงหน้าดึงหลังได้อยู่นะชาวมังกรนะ อย่างบางท่านคิดว่าจะมีเงินก้อนไหนเข้ามาไหมจะมีเงินเข้ามาไหมจะใช้จ่ายตรงนี้ ก็เลยเอาส่วนนี้ไปใช้ก่อนปุ๊บพอใช้ไปปุ๊บก็จะดึงกลับมาเรียกว่าหมุนไปหมุนมาเงินขึงตึงเจ้าชายกบก็จะร้องอีก ร้องก่อนเลย นี่ก็คือเงินขึงตึงนะครับหรือหมุนเงินเก่งก็ได้อาจจะฝืดหน่อยติดขัดหน่อยแต่ยังไงเบื้องบนตำแหน่งข้างบนท่านก็คือมีความสุขมีความสำเร็จนะครับชาวราศีมังกรนะแล้วไพ่ตำแหน่งบริวารผมจะขยับกล้องนี้ บริวารด้านขวาความสุขถ้าท่านมีปัญหาเรื่องการเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือท่านหรือติดต่อคนใกล้ตัวคนรักเพื่อนมิตร เพื่อนสนิทเพื่อนรักก็ได้มีคนเข้ามาช่วยเหลือนี่คือไพ่6ถ้วยนะครับ6ถ้วยก็คือการได้รับความสุขความสำเร็จจากบุคคลอื่นบุคคลอื่นเข้ามาช่วยเหลือ มีเกณฑ์มีความสุขมีความสำเร็จแต่ถ้าบางท่านไม่ได้มีปัญหาด้านการเงินเหมือนจะมีโชคลาภไหมทำนายได้เลยว่าคู่รักของท่านจะให้โชคคู่รักของท่านจะมีโชคนะครับ ชาวราศี มังกรหรือเดือนมกรานะครับชาวราศีมังกรหรือท่านที่เกิดเดือนมกราคมหรืออาจจะได้โชคความสุขความรักความถูกอกถูกใจจากคนรักคนใกล้ตัวก็ได้นะครับดูนะไพ่ใบนี้นะ ตำแหน่งไพ่ข้างล่างอุปสรรคปัญหาต่างๆคืออะไร แน่มาเลย อุปสรรคก็ขึ้นมาไพ่อุปสรรคเลยนะครับไพ่8ดาบระวังคำพูดวาจา8ดาบเนี่ยโดยส่วนมากผมก็จะทำนายว่า8ดาบก็คือเกี่ยวกับคำพูดวาจาระวังด้วยอาจจะถ้าใครได้ใบนี้ถ้าตีตำแหน่งโหราศาสตร์ตำแหน่ง8ดาบผมจะใช้ว่าตำแหน่งของดาวราหูปากคำพูดพูดนิดพูดหน่อยก็ผิดไม่พูดก็ผิดการใช้วาจาเหมือนว่าเราอาจจะใช้คำพูดหยอกเพื่อนหรือหยอกคนที่เรารักสติกเกอร์บางอย่างเราคิดว่าเราจะเป็นการเป็นหยอกล้อให้ขำๆเขากลับคิดอะไรที่ ไปอีกตรงกันข้ามนะครับเป็นลักษณะเหมือนว่าอ้าวเจตนาเราดีเพื่อขำๆนะแต่ทำไมผิดเลยผิดอะไรผิดเยอะแยะมากมายก็คือให้ระมัดระวังคำพูดวาจาเอกสารก็ได้แม้กระทั่งตำแหน่งเบื้องล่างคืออุปสรรคต่างๆเนี่ยแต่ถ้าตีในตำแหน่งที่เป็นนามธรรมหน่อยนะครับชาวราศีมังกรนะถ้าเป็นเรื่องของนามธรรมหน่อยก็คือ สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยผมจะใช้คำว่า เราผิดสัจจะวาจาเบื้องบนอะไรอยู่ไหมความสุขความสำเร็จท่านจะเกิดอยู่นะ ความสุขความสำเร็จเราจะมีท่านจะเกิดท่านจะได้แต่ท่านใดติดค้างวาจาสัจจะอะไรอยู่ไหมบางท่านเหมือนถ้าเป็น อันนี้หน่อยคือเหมือนว่าบางท่านบอกทุกวันพระจะใส่บาตรนะทุกวันพระจะสวดมนต์จะกินเจนะเราทำได้ไหมเราติดขัดหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไปเคยไปบน ไปบนบานศาลกล่าวไปขอพรที่แห่งใดแล้วได้รับความสำเร็จมาบางคนบอกว่าขอให้มีโชคใหญ่แต่ได้มาแค่นิดหน่อย คำว่านิดหน่อยก็ถือว่าได้โชคอยู่นะ ถ้าเรา ไปขอพร แล้วบังเอิญสำเร็จ คำว่าบังเอิญนั่นแหละคือปาฏิหาริย์นะครับโดยส่วนตัวผมจะชอบคิดอย่างนั้นนะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเราก็รอคอยมารอคอยมาก็ไม่มีโชคก็ไม่ได้อะไรสักที มันก็ไม่มีความสำเร็จบังเอิญเราทำสิ่งนี้ขึ้นมาเราขอพรเราไปไหว้ ที่ตรงนี้มาแล้วก็กลับมีโชค แต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่มีโชคแล้วคำว่าบังเอิญนั่นแหละคือปาฏิหาริย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะครับโดยส่วนตัวผมจะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็แล้วเราได้มาก็แสดงว่าเป็นโชค ตามบุญวาสนาแต่ถ้าทำมาทำเหตุบางอย่างเกิดขึ้นแล้วบังเอิญทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วบังเอิญเรื่องนี้ทำไมสำเร็จก็แสดงว่าก็เพราะเรื่องที่เราทำขึ้นมานั่นแหละครับ ให้ความสุขความสำเร็จนะระวังคำพูดนะครับคำพูดวาจาเอกสารสัญญาอะไรต่างๆโชคจะเข้ามานะชาวราศีมังกรโชคจะมีโชคจะมาบางคนอาจจะ ถ้าบอกว่าจะมี ดาวคู่รัก คนรักคู่ครองเตรียมจะให้โชคจะให้ของบางสิ่งบางอย่างระวังคำพูดนิดนึงเราอาจจะงอแงคำพูดไหมหรืออาจจะไปแหย่ที่เรื่องคำพูดที่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เขาอาจจะไม่ชอบมันอาจจะผิดใจขัดโชคก็ได้นะว่าตำแหน่งของท่านอยู่กับคนใกล้ตัวอยู่กับโชคกับลาภนะครับ แล้วใบประกบใบข้างล่าง The World มาเลย The World สำเร็จสมปรารถนา ถ้าตีในตำแหน่งที่ผมชอบทำนายนะ The World ก็คือเกี่ยวกับเทวดา เป็นเรื่องของการติดค้างเบื้องบนมากกว่านะท่านใดที่ติดค้างเบื้องบนวาจาสัจจะบอกว่าจะทำนั่นทำนี่จะไปทำบุญไปบริจาคค่าน้ำค่าไฟหรือจะ ทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเราคิดไว้แล้วเราติดค้างเนี่ย ถ้ามันติดค้างหรือว่าเราเคยไปขอพรแล้วเราได้รับสำเร็จ เราก็เท่ากับเหมือนไปยืมบุญเบื้องบนมาก่อนนะเราไปยืมมาก่อนท่านให้มาก่อนแล้วเราต้องชดใช้คืนส่วนมากการขอพรก็คือ การไป จะเป็นลักษณะเดียวกันกับการบนไหมการบนคือการขอพรที่มีข้อแลกเปลี่ยน แต่ถ้าการขอพรก็คือขอเฉยๆได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง มันก็เหมือนกับว่าเราก็จะมากราบมาไหว้มาสักการะบางคนแต่ว่าเป็นบนนี่ก็คือเหมือนการติดสินบนก็คือว่า แต่ผมนี่ชอบที่จะแนะนำว่าเราควรที่จะไปถวายก่อนเลยนะเหมือนเราไปไหว้ตรงนี้แล้วก็ไปถวาย ผลหมากรากไม้ไปถวายพวงมาลัยหรือสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการสักการะเราก็ให้ก่อน ให้ก่อนย่อมได้ก่อนนะครับเราให้เลยเราถวายท่านเลยเหมือนอย่างถ้าใครเคยไปที่วัดหลวงพ่อโสธร ที่ฉะเชิงเทรานะครับบางคนไปถวายไข่เยอะแยะปุ๊บแต่ว่าผมว่า เราไม่ต้องไปบนหรอกเราก็ซื้อแล้วก็ถวาย เปิดทางไปเลยนะครับถวายไปเลยก็จะดีนี่คือความสุขความสำเร็จความสมปรารถนาอุปสรรคต่างๆให้ระมัดระวังคำพูดวาจา ถ้าเราไม่ติดขัดคำพูดวาจานิดๆหน่อยๆนะครับเราก็จะได้ทุกอย่างในครึ่งเดือนหลังนี้นะครับชาวมังกรสำเร็จสมปรารถนา เรียกว่าได้โชว์ความสามารถเต็มที่ในตัวตนของท่านที่เป็นอยู่แม้กระทั่งเบื้องบนก็จะอนุโมทนาเปิดทางให้ท่านด้วยนะครับ เรามาดูกันนะว่าตำแหน่งใจกลางดวงชะตาของท่านนี่คืออะไร โอ้โห9เหรียญ มังกร ชาวมังกรนะครับ9เหรียญไพ่เหรียญทองเนี่ยมีเต็มสูงสุดก็คือ10เหรียญแต่ท่านได้9เหรียญก็คือเกือบเต็มร้อยเกือบเต็มร้อยก็คือ อีกแต้มหนึ่งอีกเหรียญหนึ่งก็คือรอแค่ลงมือทำ จะเด่นเรื่องทรัพย์การเงินการงานความสุขรอแค่ลงมือทำเหมือนบางท่านอาจจะสมมุตินะถ้าตัวนี้ถ้าเป็นเหมือนอย่างรูปธรรมทางโลกหน่อยอาจจะไปทำสัญญายื่นกู้หรือว่าเตรียมขายที่ขายทางขายบ้านอะไรก็แล้วแต่รอแค่เอกสารสัญญารอแค่เซ็นอีกแก๊กหนึ่งก๊อกหนึ่งท่านก็จะได้10เหรียญเลยยังไงท่านก็จะมีความสำเร็จแต่บางคนบอกว่าติดต่อเพื่อนอยู่ติดขัดการเงินจังเลยเดือนนี้ครึ่งเดือนหลังลูก เปิดเทอมไม่มีตังค่าเงินใช้นั่นใช้นี่เยอะแยะ อาจจะติดต่อเพื่อนคนรักหรือว่าใครสักคนอยู่ เขาจะอนุมัติอยู่นะเขาจะช่วยอยู่ แต่คำว่าคำพูดนี่ก็คือ การขอพรก็ใช้คำพูดนะครับผมเลยว่าวาจาปิยวาจานี่คำพูดที่ดีๆเนี่ยเราควรที่จะใช้คำพูดที่มัน เราอาจจะคิดไม่ดีหรอกโมโหข้างในยังไงสุดๆอยากจะด่าคนอยากจะว่าเนี่ย แต่เราก็ระงับไว้อันนั้นเป็นเรื่องของใจใจเราไม่ดีแต่ให้เรารู้ว่าถ้าเราพูดดี หน้าที่ของคำพูดที่ดีพอเราพูดออกมา คำพูดดีๆคำพูดที่งดงามเนี่ยใครได้ยินได้ฟังก็ต้องรื่นหูชอบใจ ไม่ชอบยังไงไม่ชอบยังไงก็ต้องพูดออกมา ขอพรก็ใช้วาจา สวดมนต์ก็ใช้คำพูด ด่าคนแช่งคนก็ใช้วาจาทำให้คนผิดใจก็ใช้คำพูดนะครับคำพูดเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ นะครับถ้าอย่างโลกมันก็ร้อนวุ่นวายอยู่แล้วนี่คำพูดก็จะมาร้อนวุ่นวายปะทะกันอะไรต่างๆนี่ผมว่ามันก็ร้อนวุ่นวายอยู่แล้วเราก็มา พูดอะไรที่มันสร้างสรรค์มีประโยชน์ดีกว่านะครับ ถามว่ามันดีไหมมันดีสิเราพูดดีความดีก็เกิดจากที่เราพูดเลย เราพูดไม่ดีเราว่าคนเราด่าคนนี่มันก็เป็นคำพูดที่ไม่ดีแล้วใครไม่ดีก็เราแหละไม่ดีเราพูดเองเราพูดไม่ดีเองนะ ถ้าเราพูดดีนี่อย่างที่ผมชอบพูดบ่อยๆก็คือยกตัวอย่างธรรมะของหลวงปู่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครับ บุญและบาปใดๆใจถึงก่อนใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานบุญและบาปใดๆใจถึงก่อนใจเราเนี่ยถึงก่อน เจตนาเป็นเครื่องบอกบุญหรือบาปถ้าเจตนาเราดีใจเราดีว่าเราอยากจะทำบุญใจเราเป็นบุญละ ใจเราเป็นบุญเราบุญก็คือมโนข้างในใจเนี่ยก็คือข้างในใจเราเป็นบุญพอเราพูดออกมามันก็กลายเป็นบุญกุศลทำได้ง่ายๆนะครับบุญเกิดจากการแค่คิด การคิดนึกถึงคนอื่นที่เขายังเดือดร้อนอยู่ก็คือนึกถึงด้วยความเมตตาจิตก็เท่ากับเราใช้ใจเราแผ่เมตตาจิต เป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องแผ่กระแสจิตทำไมเราไปอยู่ใกล้คนนี้แล้วรู้สึกว่าทำไมพลังงานเขาดีจังเลยทำไมรู้สึกว่าใครๆก็อยากอยู่ใกล้เพราะว่าใจข้างในเขาดีไงครับแต่บางคนเข้าไปมองหน้าแล้วรู้สึกว่าทำไม เขารู้สึกว่ามันไม่ค่อยที่จะอะไรอย่างอะไรอย่างอะไรอะไรอะไรที่ไม่ดีอะไรอะไรต่างๆที่เราคิดนั่นแหละว่ามันก็ไม่น่าที่จะใช่ ก็คือพลังงานข้างในนะครับพลังงาน ถ้าเรามอง อันนี้ขอวกไปอ้อมไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆท่านใดว่า ผมคือใช้ชื่อช่องว่า คุยกันเรื่องดวงชะตาแล้วก็จะคุยกันเรื่องดวงชะตาไปด้วยคุยกันเรื่องธรรมะแทรกมาให้มันมีประโยชน์ขึ้นมาบ้างอย่างน้อยการได้ฟังข้อคิดอะไรต่างๆเผื่อได้เป็นแนวทางเป็นประโยชน์นะครับ เราก็ต้องมองว่ามันมีกายกายก็คือส่วนหนึ่ง กายกับใจคนเราก็มีกายกับใจ หลักธรรมะนะครับเป็นเรื่องดีก็คือเอามาควบคุมใจมาสอนใจให้เรายกระดับจิตใจขึ้นมา หลักธรรมะในทางพุทธศาสนานี่ผมว่า ไม่ต้องเอาหลักธรรมศีลหลายๆข้อหรอกแค่ข้อแรกนี่ถ้าเราทำได้นะคือศีลข้อหนึ่ง ปาณาติปาตานี่ เราไม่ได้หมายความว่าปาณาติปาตาคือการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างเดียวนะครับการไม่ฆ่าสัตว์การไม่ทำร้ายการไม่เบียดเบียนกัน ไม่เบียดเบียนแม้กระทั่งถ้าละเอียดลึกลงไปหน่อยเราเอาโอเคเราไม่ได้ฆ่าสัตว์หรอก เราก็จะไม่เบียดเบียนใครคำว่าเบียดเบียนก็คือความเป็นบาป ถ้าเราอยากไปทำดีกับเขาแต่เขาไม่อยากได้ความดีเราไปยัดเยียดให้สมมุตินะ มันก็เท่ากับการเบียดเบียนแต่มันอาจจะเบียดเบียนในอาจจะเป็นโทษน้อยหน่อยเพราะว่าเรายัดเยียดสิ่งดีๆให้เขาอย่างเหมือนพ่อแม่อบรมลูกบอกกล่าวสอนรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอาจจะมีปะทะบ้างแต่ถ้าเจตนาเราดี เราต้องการบอกสอน มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ อย่างการเบียดเบียนอย่างง่ายๆนะตอนนี้ที่อย่างเหมือนโลกออนไลน์การเบียดเบียนคำพูดไม่จำเป็นต้อง พูดออกมา แต่การเขียนหนังสือการพิมพ์ต่างๆก็เป็นคำพูดถ้าเราพิมพ์ดีเราก็เท่ากับเราแผ่เมตตาจิตเรามีจิตใจที่ดีงามการให้กำลังใจบุคคลต่างๆเป็นสิ่งที่ควรที่จะทำเพราะโลกนี้ก็ค่อนวุ่นวายเศรษฐกิจก็ไม่ดีปัญหาต่างๆบางทีข้อคิดเล็กๆน้อยๆคำพูดที่ดีๆการคอมเมนต์ดีๆก็เป็นกำลังใจเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมานี่ถ้าเราทำดี มันไม่ต้องมีให้ใครมาบอกว่าคุณทำดีนะ เราก็ชื่นชมตัวเองว่าเราทำดีแล้วเราก็จะมีความสุข ความสุขก็เกิดจากตัวเราตัวเราก็คือใจใจเราก็มีความสุขนะครับ แล้วทีนี้การเบียดเบียนทางคำพูดเนี่ยบางที ไปใช้คำพูดที่ไม่ดีโดยการคำพูดที่เป็นตัวอักษรก็คือการเบียดเบียน ถ้าโลกเรานี้นี่ไม่มีการเบียดเบียนหรือมาถือศีลแค่ข้อเดียวตามหลักพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนบอกว่าศีลข้อหนึ่งเนี่ยถ้าทำได้นะทำไมข้อหนึ่ง แล้วถ้าสมมุตินะครับถ้าสมมติว่าเราตั้งกฎขึ้นมานี่กฎข้อแรกเนี่ยจะสำคัญไหม อย่างถ้ามีคนสองคนรักกันสมมติเราต้องตั้งกฎข้อแรกก็คือข้อหนึ่งห้ามทำอย่างนี้แล้วถ้าเป็นศีลก็คือศีลก็คือ ข้อ เรียกว่าข้อปฏิบัติไม่ให้ สิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ถ้าศีลข้อหนึ่ง กับศีลข้อ10ข้อหนึ่งย่อมสำคัญกว่าข้อ10อันนี้คือโดยส่วนตัวผมนะ ข้อหนึ่งก็คือเราไม่ฆ่า ทำร้ายเบียดเบียนปาณาติปาตาบางคนบอกเราไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคำว่าเบียดเบียนถ้าเราไม่คิดเบียดเบียนคนอื่นไม่อยากทำสงครามการทำสงครามก็ไม่เกิดขึ้นโลกก็จะไม่ร้อนก็เพราะว่าอยากได้อยากดีไปเบียดเบียนเขาข่มเหงกันถ้าต่างคนต่างอยู่แบบมีธรรมะนะครับ พรมแดนประเทศไม่ต้องมีก็ได้ ถ้าทุกคนมีธรรมะ มนุษย์เราเนี่ยถ้าตามหลักพุทธศาสนาเป็นสัตว์ประเสริฐ เพราะว่าสัตว์ทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่สัตว์ประเสริฐเขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานเขาไม่สามารถสร้างบุญสร้างกุศลได้นะครับ จะเกิดไปเป็นเทวดาไปอินพระพรหมพระอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งจะบรรลุธรรมขั้นสูงสุดก็ต้องมาเป็นมนุษย์อาศัยกายมนุษย์ ส่วนจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกอะไรต่างๆก็มาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ ธรรมะนี่ดีอย่างหนึ่ง ก็คือถามว่าดีอย่างหนึ่ง คือเอามาควบคุมใจ ใจเราเนี่ยถ้าเราควบคุมได้เอาธรรมะมาเป็นเครื่องควบคุมและยกระดับจิตใจขึ้นได้ ถ้าทุกคน มีธรรมะแค่ข้อเดียว หรือศีลข้อเดียวเนี่ยผมว่าโลกก็อยู่ได้สงบสุข ถ้าใครมีธรรมะเราไม่ได้คิดจะเบียดเบียนประเทศ เราไม่ได้มาคิดที่จะ เอาทรัพย์สินประโยชน์ของชาติบ้านเมือง ประมาณนี้เราไม่ได้คิดเบียดเบียน เราหวังและปรารถนาตามสิ่งที่เราควรจะมีจะได้ ตามหลักเกณฑ์เนี่ย แค่ศีลข้อเดียวผมว่า โลกมนุษย์ก็น่าอยู่ขึ้นมาเยอะ เราเกิดมาใช้กรรมกรรมเก่าที่เรามองไม่เห็นก็คืออดีตชาติ แล้วก็ กรรม แล้วก็เกิดมาสร้างบุญสร้างบารมี ที่ต้องพูดค่อนข้างที่จะยื้อไปนะครับ ชาวราศีมังกรนะครับ เพราะว่าในนี้เนี่ยดวงท่านดีมากๆเลยก็คือเกี่ยวกับเบื้องบนเปิดทิศเปิดทาง ติดขัดนิดนึงก็คือคำพูดวาจานะที่ผมต้องพูดเรียกว่าเราเป็นลักษณะเล่าเรื่องคุยกันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะสำหรับใครที่ชอบฟังก็ ฝากกดติดตามกดถูกใจ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราจะเป็นคลิปลักษณะคุยกันลักษณะแบบนี้นะ ผมเคยทำคลิปมาที่เป็นคลิปกระแส ตั้งแต่ต้นปีมานะครับ ก็คือ 12 ราศีใครจะรวยแล้วทำแล้วก็ทำไปปุ๊บเป็นคลิปเสียงที่แล้วก็มีภาพเคลื่อนไหวนิดหน่อยประกอบปุ๊บ ยอดดูเป็นล้าน 12 คลิปเนี่ยยอดวิวเป็นล้าน แสนขึ้นปุ๊บแต่เราบอกว่ามันไม่น่าจะมีประโยชน์มันเหมือนว่าดีไหมดีประโยชน์ก็คือทำให้คนมีความสุขใจแต่เรามาเนาะเราผมมามองดูว่ามันเป็นเปรียบเสมือนว่าเรากำลังพูดให้คนเกิดกิเลสหรือเปล่าทำให้คนเกิดกิเลสมากขึ้นเกิดความโลภมากขึ้นหรือเปล่าเราก็เลยจะมาพูดในลักษณะอ่ะเปิดไพ่ทำนายดวงไพ่ทำนายนะผมมาอ่านไพ่ให้ฟังนะอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับชาวราศีมังกรนะ สรุปคร่าวๆนะครับออกมาคร่าวๆก็20 นาที ท่านจะมีความสุขความสำเร็จแน่นอนในครึ่งเดือนหลัง16ถึง31พฤษภาคมนี้ การเงินที่รอคอยได้แน่นอน ที่มันติดขัดอยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือระวังคำพูดระวังวาจา ติดค้างเบื้องบนอะไรก็ไป จัดการไปแก้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจบด้วยคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะทำทุกราศีทุกครึ่งเดือนนะครับ ถ้าใครชอบลักษณะแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรา คุยกัน เรื่องดวงชะตากับผมโกโก้พ่อมดน้อย สวัสดีรอบสองสวัสดีครับ